ค่ะ สวัสดีค่ะแม่แต๋วตื่นขึ้นยามมื้อเช้าอาบน้ำอาบท่าแล้วเนาะค่ะเนาะแม่แต๋วก็จะได้มา กินค่ะโสมเกาหลีจ้ายามมื้อเช้าเนาะค่ะเนาะผสม ใส่หนึ่งฝาเนาะค่ะแม่แต๋วสิผสมใส่หนึ่งฝาเนาะค่ะ หนึ่งฝาค่ะแต่ว่าอันนี้เป็นฝาของขวดโสมใหญ่เนาะค่ะเนาะแต่แม่แต๋วสิใส่แค่นิดเดียวค่ะครึ่งฝาเนาะค่ะเนาะ แต๋วก็สิเอาใส่กับน้ำอุ่นค่ะ ใส่น้ำอุ่นค่ะใส่กับน้ำอุ่นแม่แต๋วก็สิกดน้ำร้อน ค่ะ นี่แหละค่ะแม่แต๋วก็สิส่งค่ะแม่แต๋วก็สิจิบ นะคะเนาะค่ะ เป่าก็มันร้อนค่ะ อืม รสชาติอร่อยค่ะ กินง่ายนะคะ หลังจากนี้แล้วเนาะค่ะแม่แต๋วก็ ก็สิมากิน กาแฟตามยามมื้อเช้าง่ายๆค่ะแม่แต๋วก็สิ มาชงกาแฟจีคอฟฟี่ค่ะนี่ค่ะ แม่แต๋วก็สิได้สดชื่นออกทำมาหากินแม่แต๋วสิไปขายของเนาะค่ะเนาะแม่แต๋วก็ต้องกินตัวนี้ก่อนค่ะ ทีนี้แม่แต๋วก็สิมา ชงมื้อละหนึ่งซองแค่ไหนแม่แต๋วบ่ได้กินหลายค่ะยามมื้อเช้าเนาะค่ะเนาะ กินแค่หนึ่งซองค่ะแม่แต๋วก็สิเอาใส่ กับแก้วกาแฟนี่แหละค่ะ เนาะค่ะเนาะ ใส่กับแก้วกาแฟกดน้ำร้อนใส่บัดนี้ค่ะ กินร้อนๆมันจั่งแซ่บเนาะค่ะเนาะกินกาแฟเนาะ กินแล้วกระปรี้กระเปร่าค่ะ บำรุงร่างกายค่ะเฮ็ดให้เราสดชื่นบำรุงดีบำรุงสายตาก็ดีเนาะค่ะเนาะเบิ่งตาก็เห็นหุ่งวัยนี้แล้วค่ะแม่แต๋วบ่มีโรคอิหยังเดะค่ะเบาหวานก็บ่มีเนาะค่ะเนาะหลังจากที่แม่แต๋วป่วยมาตั้งแต่เป็นนิ่วในถุงน้ำดี ค่ะแม่แต๋วก็บ่ได้ผ่าเนาะค่ะเนาะ หลังจากหันมาแม่แต๋วก็มาเข้าทีมงานโสมเกาหลีเป็น ตัวแทนค่ะมีผู้มาแนะนำแม่แต๋วก็แม่แต๋วก็เลยมาเฮ็ดตัวนี้เนาะค่ะเนาะแม่แต๋วได้กินแม่แต๋วได้สุขภาพดีแม่แต๋วก็บ่ได้ผ่าเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวนี้แม่แต๋วก็ หลังจากที่แม่แต๋ว บ่ได้ผ่าแล้วแม่แต๋วก็มีพลังค่ะสู้ค่ะแล้วก็แม่แต๋วก็ตอนนี้อายุหกสิบสองปีแล้วนะคะ นี่แม่แต๋วก็สิหลังจากทานกาแฟเสร็จแม่แต๋วก็สิได้ออกไปขายของค่ะ ค่ะก็ขอขอบคุณบริษัทพอลินาเน็ตเวิร์กเนาะค่ะเนาะที่มีสิ่งดีๆมาตอบแทนสุขภาพของเราค่ะ ค่ะถ้าผู้ใด สนใจเด้อค่ะเนาะอยากมีสุขภาพดีคือแม่แต๋วค่ะกะติดต่อกับแม่แต๋วก็ได้ค่ะศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ สาม หนึ่ง สาม หก สามค่ะ สวัสดีค่ะ